ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ข่าวมาแรงข่าวบอยแอนถูกเพจเพจหนึ่งด่า ทั้งที่เขาบ่ได้เกี่ยวเลย สุภาษิตคำพังเพยยังใช้ได้เสมอ เป็นกำลังใจให้บอยแอนและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสมอจ้า
ของเพจ ที่ชื่อว่าเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจกำลังไลฟ์สด แล้วก็กล่าวเบ้าฮอดผมระบุชื่อ ซึ่งใดๆแล้วเราไม่ได้เกี่ยวเลยก็คือเห็นไปคอมเมนต์ผมส่งแชทไม่ได้คอมเมนต์ด้วยผมส่งข้อความไปให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง
ปี 67
ปี67แล้วก็แพรวพราวทักมาล่าสุดผมก็เรียกว่าให้กำลังใจเธอในฐานะเพื่อนพี่น้องทุกคนที่มีปัญหาในฐานะหมู่พวกพี่น้องศิลปินเราให้กำลังใจทุกคนไม่ได้ไปเกี่ยวกับใครเลยกูไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกกูไม่รู้เรื่องส่วนตัวใครแต่เราให้กำลังใจทุกคนแต่มาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจนี่เป็นไผและก็เว้ากูเว้ามึงบอกเว้าบอกว่าพ่อแม่บ่สั่งสอนผมบอกว่าผมการกระทำผมเฮี้ยแล้วไปเกี่ยวอะไรกับตรงไหนกับใครถามหน่อยพูดแบบนี้ก็ได้เหรอพี่น้องฟัง
แม่มึงบอกขี้เท่ายัดปากมึงตียัดมึงเกิดอ่ะ
ดูทุกคนดูถามหน่อยว่าทุกคนจะคบคนแบบนี้อยู่หรือเปล่ามันต้องเป็นสังคมแบบไหนที่ต้องพูดแบบนี้แล้วก็คิดแบบนี้กับคนอื่นทั้งที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลยไม่ใช่เรื่องของใครเลยเขาแข่งกำลังใจทุกคนเราไม่รู้ว่าเรื่องส่วนตัวใครเป็นแบบไหนเราไม่เกี่ยว
มึงเป็นผู้นำคนในจังไดบอกบ่อย
เป็นได้ก็เจ้าอีกคุณละ
ไปอยู่ถึงต่างประเทศไปได้ยังไง
กูสิยานน้ำหนายมึงเนาะ
ไปอยู่เมืองนอกไปได้จังไหน
อะไรคะพ่อตา
มีการบอกว่าพ่อแม่ไม่บอกไม่สอนผม
เข้าบล็อกด้วยค่ะอีควาย
มีการบอกว่าผมเป็นผู้นำคนในจังไหน พูดแบบนี้ได้ไงแล้วตัวเองไปอยู่เมืองนอกอ่ะ
ปกติบอยไม่เป็นคนอย่างนี้นะคะ ไอ้สันดานเหี้ยๆออกมานะคะ
ไปได้ยังไงถ้ามีความคิดแบบนี้ถ้าจะใช้คำพูดแบบนี้กับใคร
สันดานเหี้ยคนมึงมันเหี้ยจ้ะคนอย่างมึงคบไม่ได้จ้ะ เออกูก็ไม่ได้ให้ค่านะกูก็สนับสนุนคนอย่างมึงคือกัน
เบิ่งทุกคน
กูไม่สนับสนุนคนอย่างมึงจ้า
เบิ่งทุกคน
กิ้งก่าอย่างมึงกูไม่สนับสนุนค่ะ
ปกติก็ไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้ว
ปกติไม่ได้เคยได้สนใจใครเลย บอกเคยได้หัวซ่าผู้ใดเลยแต่นี่ สงสัยนางกสิเห็นผมเห็นแพ้วพ้าวไปโพสว่าผมส่งข้อความไปให้กำลังใจแพ้วพ้าว แล้วที่นี่ก็บ่รู้ว่าผู้ใดอยู่ฟังใดอีหยังเขาบ่รู้ว่าไผเป็นจังใด
เอาบอลที่ไปหูอย่างน้ำเขาเป็นบริษัท
เราไม่รู้ เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
แล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไปสนับสนุนอีแพรวพราวกูก็พูดตามเนื้อข่าวไงคะมึงก็ไปสนับสนุนอีแพรวพราว
เอาจะไปพูดตามเนื้อข่าวคุณก็ต้องดูสิว่าเราอ่ะไปโพสให้เมื่อไหร่
ตรงไหน
เราไปโพสตั้งแต่เมื่อไหร่ โพสตามเนื้อถ้าคุณดูตามเนื้อข่าวคุณต้องไปดูว่ามันเราโพสตั้งแต่เมื่อไหร่เขาส่งข้อไปหาเขาตั้งแต่มือที่เขามีปัญหากันแต่แรกๆคุณนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันบ่ได้เกี่ยวอย่างกับเฮาเลยเราให้กำลังใจทั้งสองคนบิ๊กเราก็โทรไป
พูดไม่ให้เกียรติกันเลย
แพรวพราวเราก็โทรไป
มูเจ้า คนที่คบอีนี่นะถือว่าแบบเยี่ยสูดเดอร์สิบอกให้เลย
เขียนให้กำลังใจแพรวพราวก็เขาไปเขียนให้กำลังใจแพรวพราวแล้วกูไม่ผิดตรงไหน
เอาเจ้ามาเบิ่งตีว่ามันมือใดนั่นแม่ยายเจ้าไปเบิ่งก่อนยาย
เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
โอ้ยยาย
กูให้กำลังใจทุกคน
ยายอันนี้แม่
มึงไปอยู่เมืองนอกมึงพูดแบบนี้ได้ไงอีสัตว์
ไปให้กำลัง
สันดานหมา
กูประชาชนคนหนึ่งกูมี
มึงประชาชนมึงมีสิทธิ์แล้วมึงจะพูดอีเหี้ยได้ไง
ประเทศไทยมีสนิทมี สิทธิ์แสดง
สิทธิ์พ่อสิทธิ์แม่มึงตีเบ้าแนวนี้
มันไม่ใช่ คุณพี่มันเป็นการที่ว่าบางทีอ่ะคุณต้องดูก่อนว่าอันเฮาเว้ากันหอดมือใดเฮาบ่ได้เข้าข้างผู้ใดเลยตอนนี้
เราให้กำลังใจทุกคน
คือตอนนี้ ให้กำลังใจทุกคนแล้วพวกหนูบ่ได้มีปัญหาอิหยังกับเจ้า
มึงอย่าอ้างว่ามึงเป็นคนมึงมีสิทธิ์แล้วมึงจะพูดได้ทุกเรื่องอีเหี้ยความเป็นคนของมึงมีหรือเปล่ามึงแยกแยะหน่อย
ไล่สดกูแซงไผเขาก็เขาไม่เรื่องของ
เอา
โอ้ยอีควายเอ้ย
นั่น โอ้ยแถไป
สันดานหมา
แถไปอีก
มึงแถไปเนาะ
แถไปอีก
โคตรหมาสี่โคตรแม่มึงเอ้ยกูสวน กูเงือด
เขาก็มีนั่นแหละค่ะเขาก็มีสมองนั่นแหละ
เขามีสมองทุกคนนั่นแหละ
เขาก็มีสมองนั่นแหละเขาถึงให้แยกแยะออก
พวกกูก็มีมึงก็มีกูรู้ว่ามึงมีสมอง
โอเค เอาจริงๆว่าเราอ่ะไม่เคยแบบว่า จะต้องแบบว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครเลยเอาจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครก็ตามแต่ ป้าเรื่องจากของกันยังเอาบ่รอดได้ข่อยบอกซื่อๆซะซ้ำนี่ล่ะ แล้วทำไมจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นมานี่เอาเพราะยี่บอยแล้วทักไปณตอนนั้นน่ะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแอนก็อยู่ ทักไปหาผู้ใหญ่บ้านแอนก็อยู่ เจอน้องอยู่ที่ร้านหมูกระทะหนูก็เจอ หนูก็ได้คุยกับน้องอยู่ว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นให้กำลังใจไหมแบบไหน แล้วมันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวอะไรกับคนอื่นกับชีวิตของเรานะแม่ เราไม่เข้าใจว่าเราเกี่ยวอะไร เราให้กำลังใจเพราะเราก็กลัวเหมือนกันว่าเป็นวันทั้งสันทั้งสี่เด้ไม่ได้ย่านว่าผัวสิแบบเป็นอีหยังจังไหนแต่เราคือกลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสังคมจะคิดยังไงกับเราจะมองกับอะไรยังไงกับเรา อันนี้คือสิ่งที่เราพูดถึง แต่อันเนี้ยคือหนูมองว่าพี่ทำไม่ถูกอาจจะมองว่าทำไม่ถูกเพราะว่า อยู่ดีๆคือพี่ ก็พูดถึงเราโดยที่ว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับครอบครัวเขาเลยเราไม่ได้ไปเป็นมือที่สามเราไม่ได้เป็นฝ่ายยุแยงตะแคงรั่วให้เขามาทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำ พวกข่อยมีจรรยาบรรณอยู่บางอย่างอ่ะพวกข่อยก็หู้อยู่ว่าพวกข่อยเฮ็ดอีหยัง ก็ไม่ได้เป็นคนดี 100% แต่ว่าอย่างน้อยศีลข้อ3พวกข่อยก็ไม่เคยทำณตอนที่พวกข่อยตกลงกันว่าพวกข่อยเป็นแฟนกัน หรือแต่งงานกัน พวกก็ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบไหน แล้วทำไมเราต้องไปเกี่ยวด้วย อย่างในกรณีก่อนหน้านี้คือแอนไปให้กำลังใจน้องแบมคือเอา สูกับศิลปินน้ำกัน สิให้กำลังใจกันบ่ได้เลยติเราทุกคนกับว่าด่าข่อย
ไม่ เขาแถมากเลยแบบ คือแบบแย่แห้ง
แล้วคืออันนี้คืออะไรคือหนูเข้าใจว่าอย่างหนึ่งที่พี่สามารถทำได้คือตอนนี้คือพี่อยู่เมืองนอกไง
เออ
ทำอะไรไม่ได้ไง
อยู่เมืองนอกแม่นว่าคิดว่ากฎหมายสิเฮ็ดหยังเธอบ่ได้แต่อย่าลืมเด้อเวรกรรมมันมีจริง
แต่ว่าบ่ต้องเว้าถากทางกันก็ได้ดอกบ่ต้องเว้าว่าแม่มึงเกิดมาจากอีหยังขี้ตรงขี้เท่านู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆแล้วคือ
กรรมมันมีจริง ลองคุยเอาเบิ่ง
มันบ่จำเป็นต้องเว้าดอกจ้า เราได้ยินเราก็ศูนย์เราศูนย์เราก็ได้พิมพ์ลงไป
บ่ต้อง บ่มีผู้ใดบ่สูนดอกออกฮอดพ่อฮอดแม่ ออกฮอดพ่อฮอดแม่ว่าพ่อแม่บ่บอกบ่สอน
ข่อยก็
แล้วมันบอกแบบนี้ได้จังไหนคือผมก็บ่เคยโมโหให้คนได้ถึงขนาดนี้พี่น้อง ออกฮอดพ่อฮอดแม่ ว่าผมเป็นผู้นำคนได้จังไหนผมเฮ็ดโตแบบนี้แล้วทำตัวแบบไหน แล้วเป็นหยังไปฮอดเมืองนอกน่ะนั่งเครื่องบินไปฮอดเมืองนอก บ่มีวุฒิภาวะหรือบ่มีความคิดพ่อที่สิแยกแยะเรื่องใดเป็นเรื่องใดเลยบ่ คิดสิว่าจังใดก็ว่าที่ คนเฮาน่ะมันบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าได้ สุดท้ายไม่มีอะไรเอาไม่มีใครเหนือกว่าใครเลยพ่อปันกัน
ยัง
อย่าไปคิดว่าตัวเองแบบมึงมีสิทธิ์พูดแล้วมึงจะพูดได้ทุกเรื่อง
ไม่ใช่อย่างน้อยอ่ะ สำหรับหนูนะหนูคิดว่าพี่ก็เป็นผู้ใหญ่กว่าพวกหนู แล้วอาจจะมีวุฒิภาวะกว่าพวกหนูคิดได้ว่ามันคืออะไร คิดได้ว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาหนูเข้าใจว่าเอื่อยหักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรืออีหยังเป็นแบบไหนหนูเข้าใจหนูก็รักทุกคน หนูก็หวังดีทุกคนหนูก็ไปอยู่น้ำเขาหนูก็ไปเฮ็ดงานน้ำเขาคือกัน
เจอกันทุกคนเพราะว่าเราอยู่อาชีพด้วยกัน
แล้วมันใกล้กันแค่ไหนเล่า
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ไปเจอ แพรวพราวเราก็ไปเจอเราก็คิดว่าทุกคนคือพี่คือน้องเขามีโอกาสเราได้คุยกันเราก็ให้กำลังใจทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องดีเรายินดีกับทุกคนเรื่องไม่ดีเราให้กำลังใจทุกคนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เช่นเดียวกันผมบ่เคยไปคิดอีหยังกับผู้ใดเพราะว่าพวกผมก็อยู่ตั้งแต่ของแต่เหตุงานนี่ก็เมื่อยพอแห้งแล้วไปตั้งแต่หนาเจ้าของแต่หู้เจ้าของเพราะว่างานมันหลาย บ่ได้มีเวลาไปรู้เรื่องของผู้ใดเลยแต่ว่าเปิดมาเจอปัญหาของใครเราก็ให้กำลังใจเจอเรื่องยินดีกับใครเราก็ยินดีกับคนนั้น มันมีแค่นั้น ไปฮอดเมืองนอกนะมึงคิดดีๆเด้อเฒ่าใกล้ตายแล้ว
ก็เลยย่างก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบ
ก็เลยกลายเป็นละ
ก็เลยเป็นกลายเป็นแบบว่าทั้งที่มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะแม่ เราเป็นอย่างคนอื่นคือแบบโอ้ยเอาใจซอยข้าเจ้าให้มันแล้วซะ พี่น้องเอ
มัน้คลั่งมันบ้าอำนาจแล้วมันละลานไปทั่วไงมันคิดว่ามันพูดมันมี
ยมัน
power แล้วมันละลานไปทั่ว แล้วก็ดูหน่อยว่าใครเป็นใครเบิ่งแน่ว่าข่อยบ่เคยไปก้าวก่ายผู้ใดเลยพวกข่อยอยู่แตะมุข่อยทำในสิ่งที่สมควรทำมึงอย่าบ้าอำนาจมึงเช็คสมองมึงได้แล้วว่ามึงตอนนี้มึงเป็นหยังมึงเป็นอะไรตอนนี้กูถามหน่อยมึงเป็นอะไร
ไม่แล้วไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องเราอะแม่หมายถึงว่าบอยสิได้คืออะไรอย่างสิแม่ เราเป็นอีหยังหมายถึงว่าเกิดปัญหาอีหยังขึ้น หรือมันเป็นอีหยังมุเจ้าเว้ากันเรื่องอีหยังเรื่องอีหยังเว้ามาเว้าออกมา ค่อยจะพูดให้ฟังเลยว่ามันเกี่ยวอะไร เป็นอะไรอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย หรือว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาสังคมที่แบบทุกคนต้องตัดสินว่าชีวิตคู่ของวงการหมอลำหรือวงการดารา มันต้องเป็นยังไงโอเค ทุกคนเสพเรื่องทุกๆอย่างไปหมดมานี่ ทุกคนก็ต้องมาคอยถ่าลุ้นว่า เออคู่นี่มึงสิเลิกกันมื้อใดคู่นี่สิไปจังไหนคู่นี่สิเป็นจังไหนจังซี่บ่ หนูบ่ได้ว่าแบบ อีหยังเลยกับคนที่เขามาเบิงตอนนี้ แต่แบบว่ามันเหมือนกับว่า บางทีทุกคนต้องตั้งสติหน่อยว่า คือตอนเนี้ย คือมันคือ ถ้าเรามองเป็นเรื่องปกติ มันคือเรื่องผัวเมียทะเลาะกันปกติเลย มันไม่ได้มีอะไรเลย คนเราอ่ะมันไปกันไม่ได้ มันก็คือไปกันไม่ได้อ่ะ เข้าใจปะมันไม่ใช่เรื่องอื่น ที่จะมาต้องข้องเกี่ยวแม่ขนาดเฮาเองอ่ะเฮายังซัวเฮาสิพ้อผัวผู้นี่ซัวเฮาสิพ้อเมียผู้นี่ก็จะว่าจะค้นนังสิแม่เจ้าเข้าใจอยู่บ่ กว่าจะมาเจออะไรมากกว่านี้นะแม่ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาได้ไหม ถ้าอยากเมาก็เมาไป อันเนี้ยเราเป็นคนของประชาชน บางคนน่ะจะบอกว่า อ๋อ มึงพูดไม่ได้ใช่ไหม เออ อัน ตาพ่อคือสนับสนุนมันบอกเกี่ยว มันเว้าได้อยู่จ้าเว้าได้ ในส่วนที่เว้าได้คือหมายถึงว่า ในส่วนของการทำงานเราเคยทำผิดพร่องไหม บกพร่องไหมเฮาก็บ่เคยเว้า เฮาบ่เคยเฮ็ดอีหยังที่มันแย่เลยเกี่ยวกับการเฮ็ดงาน สิ่งใดที่ดี ตอบแทนสังคมได้เฮาก็เฮ็ด แต่ว่าอันเนี้ยเพราะมันเป็นเรื่อง ของ ส่วนตัวมันเว้ายากแหมมันเว้ายาก คือเฮาบ่รู้ว่าผัวเมียเขาอ่ะคุยกันจังไดตกลงกันจังได อันนี้เฮาบ่รู้ เราจะไปตัดสินเขาได้ยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนพูดจริงหรือพูดไม่จริงตอนเนี้ย ถามในใจแอนนะ เอาจริงๆในใจแอนแอนสาบานแอนวันเนี้ยแอนก็พูดกับพี่บอยว่าแอนโคตรอยากรู้เลยว่า มันคืออะไรวะพี่ทำไมแบบ
จุดจบมันเป็นยังไง
พี่แพรวพูดก็ไม่เคลียร์บิ๊ก คือมันแบบ หนูก็อยากรู้เหมือนกันกับทุกคนนั่นแหละ แล้วมันจะได้แบบ มันจะได้จบสักทีนะแม่แต่ณตอนเนี้ย ข้อความที่พี่บอยส่งหา คือปี67ปีนี้มันปี68แล้วอีพวกที่เล่นข่าวอ่ะเขาก็เอาไปเล่นข่าว เขาก็เอาไปแขวนเขาก็เอาไปโพสต์ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกๆคนที่ติดตามข่าว ช่วยกรุณาพิจารณานิดนึงเพจที่ทุกคนติดตามอ่ะ ทุกคนช่วยติดตามนิดนึงว่า มันจริงหรือไม่จริง อย่าพึ่ง ที่จะแบบไม่หลับไม่นอน เพราะเรื่องอะไรแบบนี้ ช่วยนิดนึง อย่างแอนอ่ะแอนพูดเลยนะขออนุญาตพูดในกรณีน้องแบมเลย ข่อยก็เป็นคนหนึ่งที่ข่อยไม่ได้รู้จักน้องอหย่างมากมายขนาดนั้นค่อยเจอน้องแต่ค่อยรู้สึกว่าโอเคน้องเป็นคนที่เสียงดี เป็นคนที่มีอะไรค่อยไม่ได้สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของน้อง ไม่ได้สนับสนุนเลยแต่ณวันนั้นณวันที่น้องเดินออกมาแล้วเขาก็โพสต์ว่าโอเค เขาไม่ได้ติดอะไรแล้วนะ ทุกคนโพสต์ให้กำลังใจแอนอรดีก็โพสต์ให้กำลังใจน้องเช่นเดียวกัน เพราะเป็นเฟซ เป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้ว แล้วแอนก็โดนด่าโดนที่ว่า บล็อกไม่น่าทำอย่างนี้ คือเอาอีหลีเนาะ เขาสิเจออหย่างกันแล้วแต่เขา คอยโพสต์ซื้อโพสต์ให้กำลังใจเขาซื้อมารยาท มันคือมารยาททุกคนมันคือมารยาท ทำไมเราจะต้องไปแบบ เรารู้อยู่แล้วว่าอันไหนดีไม่ดีอ่ะอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำไง
ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนักใจกว่าเดิมบอกเลย
แล้วต่อไปอ่ะใครจะ กล้าเข้าไปใกล้วะพูด
อีหลี คันเจ้าเป็นแฟนกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจ้าเฮ็ดแบบนี้
คืออันเนี้ย
เจ้ายิ่งเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนักใจกว่าเก่า
ถ้ารู้สึกว่า น้องก็เป็นน้องคนหนึ่งที่แบบ เป็นว่าเหม็นข่อยอ่ะ อันนี้เห็นงานกับข่อยอ่ะ แล้วพวกข่อยต้องอีหยังจังไหนพวกข่อยต้อง ถ้ากูไม่ชอบคนนี้คือมึงก็ต้องไม่ชอบคนนี้ยังสิบอก มันต้องอย่างนี้เหรอยายมันไม่ใช่มันคือการ ยายมันคือการ แยกแยะเพราะว่าเราโตแล้ว แล้วเราต้องแยกแยะว่า ใครจะมีปัญหากับใครก็แล้วแต่ แต่เราไปได้หมดมันไม่ใช่ว่าเราอยู่เป็น แต่มันไม่ใช่ปัญหาของเราไง มันไม่ใช่ปัญหาของเรา แล้วเราจะไปอะไรกับเขาเล่า เมื่อกี้พูดมาได้ไงอะว่าแบบ ฉันก็ดูตามข่าวติดตามตามข่าวฉันก็พูดไปเอาเป็นบ้าบอกเจ้าก็บ่เบิ่งติว่ามันปีไหน เอาไปเอามาก็เลยเป็น กระโจนผลกระทบไปน้ำกันเบิดโดยที่แบบว่า แจ็คมันเป็นอีหยังเนาะ แล้วก็ขานบอกไว้แล้วบอกเลยเดี๋ยวแต่เรา ส่งไปตั้งแต่ปี67ค่ะพี่ต้องไปอ่าน ปีวันเดือนปีที่อยู่ข้างบนข้อความอะค่ะ ใช่ เราส่ง ก็นั่นไง หนูก็ไม่รู้ว่าเขาโพสต์เพื่ออะไร บางทีอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาโพสต์เพื่ออะไรนะแหม แต่ในความเป็นห่วงของเราคือ เรามีหน้าที่ให้กำลังใจกันนะแหม พวกเจ้าเห็นพวกเจ้าก็ไป อันนี้กันเองพวกเจ้าก็ไปคิดกันเองว่าเอาแล้วพี่เพียวจะไปโพสต์ทำไมพวกเจ้าก็ไปคิดกันเอง ซึ่งพวกข่อยอ่ะบ่ได้อยากยุ่งกับผู้ใดอยู่แล้วนะแหมแต่ว่านะตอนนั้นตอนที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาแรกๆมันก็เป็นเรื่องแบบไงนึงเนาะ แม่นบ่ล่ะ
ส่งข้อความไป ตอนนั้น แล้วทีนี้วันที่นางออกมาไลฟ์สด
เขาไม่ได้ด่าคุณโอ๊ยขอโทษนะคะ
เห็นเมิด
เขาด่าค่ะพี่
เขา ไปฟัง
เขาด่า
เขาไปฟังเลยครับเขาไปฟังตั้งแต่ที่แรกเลย
พี่เขาด่าเขาด่า
แล้วผมไปเกี่ยวอหย่างกับเขาเนี่ยแหม เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อนเราให้กำลังใจทุกคน
เขาด่ามาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วดึงเราโยงไปเฮ็ดหยังแล้วโยงไปทำไม
เกี่ยวตรงไหนเอา
พยองแบบ คือบ้าอำนาจคิดว่าแบบเจ้าของมีสิทธิ์พูดก็ไม่ใช่ว่าจะไปพูดทุกๆเรื่อง
มันไม่ใช่ เอาจริงๆหนูไม่ได้ว่าพี่มานามเลยถ้าสมมติว่าแกเข้าใจผิดแต่นะตอนเนี้ยแกเข้าใจถูกว่าพวกหนูเข้าอยู่ข้างฝั่งนั้นโดยที่ว่า
คนอยู่ข้างเลยดอก
พวกหนูไม่ได้อยู่ฝั่งไหนเลยพี่ อันนี้คือสิ่งที่พวกหนูออกมาไลฟ์ตอนเนี้ย
แพรวพราวไม่ได้อ่านข้อความเขาไง แพรวพราวไม่ได้อ่านข้อความผม
ตอนปี67ไม่ได้อ่าน
ส่งไปตั้งแต่ปีที่แล้วคือเกิดเรื่องใหม่ๆเราไม่รู้หรอกว่าอะไรแต่เราให้กำลังใจนางแล้วที่นี่ล่าสุดขึ้นมือนางไลฟ์สดเมื่อก่อนนี่กินปิ้งไก่อยู่ก็เลยส่งข้อความไปสู่เด้อเธอแม่นจังใดก็สู่เด้อ
ไม่ได้อ่านเลยหรอ
นางก็เลยพึ่งตอบพึ่งอ่านนางก็เลยพึ่งโพส เออ
การที่ส่งกำลังใจแล้วโดนทัวร์ลงมันไม่เกี่ยวหรอกจ้าแค่การส่ง ก็ใช่ไง เอาจริงๆไหมพวกหนูไม่ได้อะไรเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับหนูเลย
ด่าแต่แรกเลย
แต่แล้วทำไมถึงต้อง
ผมเพิ่งเข้าไปฟังว่าแบบคือตั้งใจที่จะมาพูดเรื่องผมตั้งแต่แรก
ไม่เข้าใจอ่ะเนี่ยอันนี้คือ
ทุกคนเฮาอยู่ในสังคมยุคใหม่แล้วแยกแยะให้มันได้เด้อครับแยกแยะให้มันได้เด้อ แยกแยะให้มันออกเด้อ แยกแยะให้มันออก
สำหรับหนูอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกก็คือ เรารู้สึกว่าพี่ จะทะเลาะกันเพราะ FC ถูก ไหม ปั่นเหรอคะ ให้กำลังใจกันก็ยังผิดเนาะถูก ก็ไม่ต้องให้กำลังใจแล้วมั้งคะ ก็ไม่ต้องมีเพื่อนแล้วมั้งคะ ไม่ใช่อะไรเลย เรายังอยู่ในวงการบันเทิงด้วยกันนะคะเราเจอกันอยู่ จะให้ไปปั้นหน้าหากันโดยที่ว่าอีกคนแบบไม่โอเคแล้วอีกคนโอเคอย่างนี้เหรอคะ สำหรับคนอื่นหนูไม่รู้แต่สำหรับพวกหนูอ่ะคือมันทำไม่ได้ เมื่อก่อนคิดว่าเป็นแหม
แต่ตีชัยนรงค์โทรมา
แต่มันเกี่ยวอะไรวะ ฉันไม่เข้าใจว่าแบบทำไมแกถึงต้องแบบมาพูดถึงเรื่องเราว่าเรามีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ งง
อยู่ดีๆก็ได้พ่วงมากับเรื่องอหย่าง
มันเป็นตัวเองเข้าใจหรือยังว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเล่นเฟซบุ๊ก
แต่แบบนั่งมาบอกแบบนี้กับแบบโอเคแฮง
เอาโทรศัพท์เอามาเปิด เปิดหน่อยสิ เปิดแชร์
สิเบิ่ง
เปิดไลฟ์เขาดิแม่ ไม่ได้มีค่ะ
เปิดไลฟ์ใช่ไหม
ไม่ได้มีค่ะไม่ได้มีปัญหาผู้ใหญ่บ้านค่ะ แล้วไงคะทำไมจะต้องมีอ่ะมีเรื่อง
สิมีเรื่องอย่างน่ะ
มีเรื่องอะไร
มีเรื่องอะไร เมื่อก่อนนี่เขาไล่ TikTok พยาบาลฟินแลนด์ยังมาคอมเมนต์ สบายดีไหมพี่
เออ
สวัสดีครับพี่ เขาก็สวัสดีกันแค่นั้น